สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเด็กเจนแซบตอนที่ 5 และ 6 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่แบมบี้ได้รับโอกาสได้เข้าไป match การแต่งตัวให้คุณดวงตะวันดู ที่เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังที่ชื่อว่าเดอวี แต่เธอก็ทำมันพัง เพราะว่าก๊อปปี้คิมิยาทั้งชุด จนโดนตอกหน้าหงายกลับบ้านไป พอเธอรู้ว่าคุณดวงตะวันเป็นแม่ของดีเซล เธอก็เลยขอให้ดีเซลพาไปเจอแม่ของเขาในงานวันเกิดอีกครั้ง และเธอยังได้กลับมาเจอกับหม่องที่ดูเหมือนว่าจะแค้นเธอมากๆอีกด้วย ส่วนดีเซลเขาก็อกหักจากลูกจันและได้ไประบายความเครียดกับการโซเดมาคอมสาวจนพาทำสาวคนนั้นสลบไป ตัดมาที่เพียวเขามารับแบมบี้ที่เมามากจนดึก และพากลับไปนอนที่คอนโด เขาชาร์จโทรศัพท์ไว้แต่ไม่ได้เสียบปลั๊กจนแบตโทรศัพท์เขาหมดและดับไป ตอนเช้าโตเกียวมาที่ห้องของเพียวเพื่อมาปลุกเพียว เพราะว่าน้ำแข็งโทรหาเพียวไม่ติดเลย เพียวรีบลุกอาบน้ำแต่งตัวอย่างไวเพราะว่าเขามีงานเช้า แบมบี้ที่ตื่นขึ้นมาก็ลุกไปทำแซนด์วิชให้เพียวกินก่อนไปทำงาน แบมบี้บอกขอโทษเพียวที่ทำให้ตื่นสาย แต่เพียวก็ไม่ได้โกรธอะไรเลยเพราะว่าเขาเต็มใจ จนโตเกียวที่ยืนอยู่ตรงนั้น ถึงกับแซวแบมบี้ว่าแม่บ้านญี่ปุ่นเวอร์ ทางด้านดีเซลที่ตอนนี้เขามานั่งตัวสั่นอยู่ที่บ้าน แถมข่าวยังออกเรื่องของเขาอีกที่ทำร้ายผู้หญิงจนสลบไป ไม่พอยังมีคลิปดีเซลทะเลาะกับพี่เนมในร้านนั่งดื่ม ทั้งๆที่อายุยังไม่ถึงที่จะเข้าร้านได้พ่อของดีเซลก็รีบแก้ข่าว บอกว่าไม่เป็นความจริง เขามีหลักฐานและมีพยานยืนยัน ว่าลูกของเขาอยู่ที่ไหนตอนเกิดเหตุ พอข่าวจบพ่อก็เดินเข้ามาหาดีเซล บอกให้ดีเซลหยุดสร้างเรื่องได้แล้ว เขาต้องไปไล่ลบกล้องวงจรปิด ต้องไปโทรหาสื่อไม่ให้เล่นข่าว และต้องมานั่งแถลงข่าวอีก พ่อบอกว่าดีเซลควบคุมอารมณ์ไม่ได้เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน ดีเซลก็เอาแต่นั่งนิ่งไม่พูดไม่จา พ่อเลยเดินเข้าไปบีบไหล่ดีเซล ถามดีเซลว่าต้องพูดอะไรกับพ่อครับ ดีเซลก็เลยตอบกลับมาว่าขอโทษครับ และพ่อก็แต่งตัวให้ดีเซล บอกให้ดีเซลเลิกทำหน้าเหมือนหมา และออกไปแถลงข่าวกับเขา พอพ่อเดินออกไปสักพักดีมก็โทรเข้ามา ดีมต่อว่าดีเซลเป็นชุดที่ทำตัวเหมือนกับพ่อ และสอนดีเซลยังกับตัวเองเป็นแม่ ด่าดีเซลรัวๆ บอกว่าชีวิตเป็นของดีเซล ดีเซลก็ต้องเลือกเอง จนดีเซลที่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วก็เลยทนไม่ไหว ตะโกนออกไปว่าเลือกได้ก็เฮ่แล้ว ไม่ให้ดีมมายุ่งกับชีวิตของเขา ไม่ต้องมาสอนเขา เอาเรื่องพ่อของตัวเองให้รอดก่อน และดีเซลก็กดวางสายไป ดีมก็ยังไม่หยุดโทรกลับหาดีเซลรัวๆ แต่ดีเซลก็ไม่รับสาย ดีมเลยดูไลฟ์ที่ดีเซลกับพ่อแถลงข่าว พ่อบอกกับนักข่าวว่าเขานั่งทำงานอยู่ทั้งคืน เรื่องของดีเซลที่เกิดขึ้นเป็นแค่การเล่นการเมืองที่สกปรก ส่วนดีเซลก็บอกว่าเขาช่วยพ่อทำงานอยู่เมื่อคืนนี้ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ดีมที่เห็นแบบนั้นก็โกรธมากๆ ที่ดีเซลเลือกที่จะโกหก ตัดมาในงานวันเกิดของคุณดวงตะวัน เพื่อนของดีเซลโทรเข้ามาบอกให้ดีเซลดูคลิปที่เขาส่งให้ เป็นคลิปที่ดีเซลทะเลาะกับพี่เนม ในร้านนั่งดื่มคืนนั้น account ที่โพสต์ชื่อว่า account anyone ดีเซลรีบส่งข้อความไปหาบอกให้ลบทิ้งเดี๋ยวนี้ เขาจะตามหาว่าเป็นใคร และเขาก็ไม่สนจะเอาตุยแน่ๆแต่เอนี่วันก็ตอบกลับมาว่าไม่กลัวดีเซลโมโหรีบเข้าไปดูว่าคือใครจนเขาไปเจอว่า account นี้มีบทความเดียวกับที่แบมบี้เคยแชร์ก็คือบทความของดีมนั่นเองสักพักแบมบี้มาถึงที่งานดีเซลก็รีบลากออกไปถามทันทีว่า account เอนี่วันคือใครถ้าแบมบี้ไม่บอกเขาจะให้แบมบี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้พร้อมกับเรียกให้คนรถเอารถมารับแบมบี้แบมบี้ก็กลัวไม่กล้าที่จะหักหลังเพื่อนแต่สุดท้ายแล้วเธอก็เลือกตัวเองเธอยอมบอกดีเซลว่าเอนี่วันคือดีมเพื่อนของเธอที่โรงเรียนและดีเซลก็รู้ทันทีว่าคือดีมไหนเขากระโดดขึ้นรถและขับออกไปที่บ้านดีมอย่างไวทางด้านของแบมบี้เธอกลับเข้ามาในงานวันเกิดเธอเดินไปหาคุณดวงตะวันแล้วคุณดวงก็พูดทันทีว่าชื่อของแบมบี้ไม่น่าอยู่ใน guest list แบมบี้เลยบอกว่าดีเซลเป็นคนพาเธอมาที่นี่คุณดวงตะวันก็ชมการแต่งตัวของแบมบี้ในวันนี้วันนี้แบมบี้ยอมรับตรงๆว่าโตเกียวเพื่อนของเธอช่วยดูให้และแบมบี้ก็สาธยายให้คุณดวงตะวันฟังว่าเธอตีความที่มาของชุดจากกวีเรื่องหนึ่งคือเรื่อง The Conference of the Birds ที่เป็นชื่อของธีมงานนี้คุณดวงตะวันได้ยินแบบนั้นก็ประทับใจและเริ่มยอมรับในตัวของแบมบี้คุณดวงตะวันบอกว่าวันศุกร์นี้จะมีการ cast คนมาเป็นแบบชุดเธอจะให้เลขาติดต่อไปหลังจากนั้นคุณดวงตะวันก็เดินไปถ่ายรูปรวมและส่งสายตาให้แบมบี้เข้ามาร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยกันตัดมาที่เพียวเขามาออกงานคู่กับน้ำแข็งระหว่างที่พบปะแฟนคลับอยู่นั้นก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนออกมาว่าเพียวอยู่กับผู้หญิงเมื่อคืนจนพี่แตงผู้จัดการส่วนตัวต้องรีบพาเพียวกลับเข้าไปด้านในหลังจากนั้นแฮชแท็กที่เพียวพาสาวขึ้นคอนโดก็ติดอันดับจนพี่โจหัวหน้าใหญ่เรียกพี่แตงไปว่าพี่แตงบอกกับเพียวว่าพี่โจจะให้เพียวพักงานแต่เธอกลัวจะกระทบกับน้ำแข็งเธอเลยบอกให้เพียวเลิกเล่นละครเวทีเธอตามใจเพียวมากเกินไปให้เพียวพยายามให้เธอเห็นมากกว่านี้หน่อยจะทำอะไรให้เป็นห่วงน้ำแข็งด้วยพอพี่แตงเดินออกไปเพียวก็หันไปขอโทษน้ำแข็งที่ทำให้เดือดร้อนน้ำแข็งถามเพียวว่ารู้ใช่ไหมว่าปัญหาคืออะไรและต้องเลิกเล่นละครเวทีเพราะใครเพียวรู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างดีขึ้นเขาถามเพียวว่ายังไม่ลืมใช่ไหมว่าเขาต้องแบกอะไรอยู่เพียวก็บอกว่าเขาไม่ลืมเพียวนึกไปถึงเมื่อก่อนที่เขาทุ่มเทกับการแสดงมากๆเขาเคยทำละครเวทีที่แทบจะไม่มีคนเข้ามาดูเลยจนนักแสดงถอนตัวออกไปทีละคนน้ำแข็งเป็นคนที่เข้ามาช่วยเขาจนได้มีคนแอบถ่ายเขาทั้งสองคนที่สนิทกันมากๆจนกลายเป็นคู่จิ้นขึ้นมาคนก็เลยตามมาดูละครเวทีที่เพียวกับน้ำแข็งเล่นจนค่ายหนังชวนเขามาเป็นนักแสดงคู่กันในขณะนั้นเองบ้านของน้ำแข็งที่มีรีสอร์ทหรูก็โดนไฟไหม้จนพ่อของเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดและนอนเป็นอัมพาตอยู่จนถึงตอนนี้และนี่คือสิ่งที่น้ำแข็งต้องแบกเอาไว้เพียวก็เลยพาน้ำแข็งเข้ามาเป็นนักแสดงแต่เขาต้องแลกกับการที่คนมองว่าเขาเป็นหนุ่มวายกลับมาที่ดีเซลเขาไปถึงที่หน้าบ้านดีมก็ตะโกนเรียกดีมใหญ่แต่ดีมก็ไม่ยอมออกมาออกมาแค่พี่สาวของดีมที่บอกว่าบ้านนี้ไม่มีคนชื่อดีมแต่ดีเซลก็ไม่เชื่อเพราะเขาเห็นเสื้อที่ดีมเคยใส่ตากอยู่หน้าบ้านดีเซลตะโกนเรียกดีมอยู่แบบนั้นพอชาวบ้านพากันออกมาเพราะว่าเสียงดีเซลดังดีเซลก็เลยต้องยอมกลับบ้านไป ตัดมาที่แบมบี้เธอขอโทษเพียวที่ทำให้เป็นปัญหาเพียวก็บอกว่าเขาโอเคเขาต่างหากที่ทำให้แบมบี้ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ให้ค่อยๆแก้ปัญหาไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นแบมบี้ที่เป็นห่วงเพียวเธอเห็นหน้าเพียวที่ดูไม่สู้ดีนะเธอเลยจับไปที่หน้าของเพียวบอกเพียวว่าไม่โอเคก็ให้บอกเลยว่าไม่โอเคเธอเป็นห่วงเพียวก็เลยเข้าไปกอดแบมบี้เอาไว้ตัดมาที่มองเขาเห็นข่าวที่แบมบี้ขึ้นคอนโดกับเพียวอยู่ๆเขาก็กดปล่อยเพลงที่มีชื่อว่าเหลียวหลังลงโซเชียลเช้าวันต่อมารูปที่ดีเซลไปโวยวายที่หน้าบ้านของดีมและดีมแอบถ่ายเอาไว้ดีมโพสต์ว่าโดนลูกนักการเมืองมาคุกคามในแอค Anyone ทำให้ดีเซลโดนพ่อตบหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีพ่อถามดีเซลว่าทำไมถึงพลาดไปทำให้โดนถ่ายรูปได้ทำไมไม่บอกพ่อเขามีวิธีจัดการได้พ่อถามดีเซลว่าที่นั่นคือที่ไหนและเป็นใครแต่ดีเซลก็ไม่ยอมบอกบอกแค่ว่าเขาไปผิดบ้านพ่อถามดีเซลเรื่องที่เขาเคยสอนเรื่องนายพรานกับกวางนายพรานมีโอกาสได้แค่ครั้งเดียวถ้าพลาดกวางจะไม่กลับมาอีกทางเดียวที่ทำได้คือต้องคอยต้อนมันและลั่นไกใส่มันอีกครั้งตัดมาที่ดีเซลมาหาเพื่อนเขาที่ชื่อว่าจ๊อบจ๊อบถามดีเซลว่าไปหาถึงที่แต่ไม่ทำอะไรเลยหรอกระจอกมากๆและเขาก็ขอยืมมือถือของดีเซลออกไปตอนมืดที่บ้านของดีมพี่สาวดีมออกไปเก็บผ้าอยู่ๆเขาก็โดนปาหินใส่จนหัวแตกดีมเลยรีบพาพี่ไปทำแผลในบ้านคนที่มาแอบปาหินก็รีบกลับออกไปจากตรงนั้นดีมรู้ทันทีว่าเธอกำลังโดนก่อกวนและคิดว่าเป็นดีเซลต้องคอยมาทำเธอแน่ๆเธอโมโหจนร้องไห้ออกมาเช้าวันต่อมาชาวเน็ตแคปรูปจากในไลฟ์ที่เพียวกับน้ำแข็งเล่นกันมาลงและจิ้นกันเต็มไปหมดแต่เพียวกลับรู้สึกแย่และเขาไม่อยากเป็นแบบนี้ทางด้านแบมบี้เธอรู้สึกผิดที่บอกดีเซลไปว่าเอนี่วันคือใครเธอก็เลยรวบรวมความกล้าจะทักไปหาดีมว่าเป็นยังไงและทันใดนั้นเองโตเกียวก็ส่งเพลงของหมองให้ฟังเนื้อหาของเพลงมันบอกว่าแบมบี้เป็นงูเห่าที่แว้งกัดเขาแถมยังมีคลิปจาก MV ของเพลงแบมบี้มาใส่เอาไว้จนคนรู้ว่าคนใน MV คือใครและรู้ว่ามองด่าใครอยู่คนเข้ามาด่าแบมบี้เต็มไปหมดทั้งเรื่องขโมยเพลงของมองและเรื่องที่เกาะเพียวดังเริ่มมีคนรู้แล้วว่าผู้หญิงที่ขึ้นคอนโดกับเพียวคือแบมบี้ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงกดกิ่งดังขึ้นเธอเดินออกไปดูก็เห็นเป็นดีมที่หอบกระเป๋ามาขอเธออยู่ด้วยสักหนึ่งอาทิตย์บอกว่าเธออยู่ที่เก่าไม่ได้และก็กลับบ้านตัวเองไม่ได้แบมบี้บอกว่าช่วงนี้เธอวุ่นๆเธอยังไม่สะดวกที่จะให้ดีมมาอยู่ด้วยให้ดีมไปถามเพื่อนคนอื่นดีมเลยบอกว่าเพื่อนคนอื่นก็ไม่โอเคเธอรู้ว่าแบมบี้ไม่อยากให้เธออยู่ด้วยแต่แบมบี้คือเพื่อนคนสุดท้ายของเธอแล้วแบมบี้ก็ยังไม่ยอมอยู่ดีดีมถามแบมบี้ว่ายังโกรธเธออยู่หรอเธออยากขอโทษแบมบี้แต่ไม่รู้จะขอโทษยังไงเพราะว่าแบมบี้ไม่คุยกับเธอเลยเธอขอให้แบมบี้ช่วยเธอหน่อยเธอไม่มีที่ไปแล้วจริงๆสุดท้ายแบมบี้ก็ยอมให้ดีมมาอยู่ด้วยกันดีมอาบน้ำเสร็จออกมาก็เห็นกำไลที่เธอกับแบมบี้เคยใส่คู่กันแบมบี้ยังเก็บมันไว้อยู่ระหว่างที่นอนกันอยู่นั้นดีมก็ชวนแบมบี้คุยและเธอก็ถามแบมบี้ว่ารู้จักดีเซลด้วยหรอเธอเห็นทั้งคู่ follow กันแบมบี้ก็เลยว่าแบรนด์ที่เธอจะไปเดินแบบคือแบรนด์ของแม่ดีเซลเธอรู้จักกับดีเซลที่เรียนพิเศษและแบมบี้ก็เหมือนกำลังจะบอกความจริงกับดีมแต่เธอก็ไม่กล้าวันต่อมาหลังเลิกเรียนก็มีรุ่นน้องสองคนเดินเข้ามาดักแบมบี้และถามว่าไปหลอกจูบหมองเพื่อจะเอาเพลงจริงไหม และฟังเพลงใหม่ของหม่องหรือยังดีมที่เห็นแบมบี้กำลังโดนคุกคามก็รีบเข้าไปไล่ทันทีรุ่นน้องก็ถามดีมว่าสนิทกับแบมบี้หรอดีมเลยตอบกลับไปทันทีว่าเสือกรุ่นน้องก็เลยเดินหนีกันออกไปแถมยังกระแทกไหล่ดีมอีกด้วยดีมก็เลยหันไปชูนิ้วกลางใส่หนึ่งทีและที่ดีมมีชีวิตที่กล้าบ้าระห่ำแบบนี้เธอเกลียดความไม่เท่าเทียมมากๆเพราะว่าเธอโตมากับเรื่องราวประวัติศาสตร์การเมืองที่แม่เธอสะสมมาทำให้ดีมเข้าใจในคำว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันจนเธอได้สร้าง Account Anyone ขึ้นมาเพื่อปกป้องความยุติธรรมวันหนึ่งที่แบมบี้โดนครูตัดผมในโรงเรียนเธอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์สุดท้ายครูก็มาเค้นถามกับแบมบี้ว่า account ที่มาโจมตีโรงเรียนคือดีมใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วดีมก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าแบมบี้เป็นคนบอกเรื่องนี้กับครูหลังจากที่เธอโตขึ้นมาเธอก็ต้องมาเห็นแม่ถูกตำรวจจับเรื่องความเห็นต่างทางการเมืองซึ่งพ่อของเธอก็เลือกที่จะไม่ช่วยแม่แถมยังพาตำรวจเข้าไปจับแม่ถึงในบ้านอีกด้วยดีมโกรธพ่อมากบอกว่าพ่อเป็นครูทำไมถึงไม่สอนให้คนคิดต่างได้พ่อก็ว่าคิดต่างได้แต่ต้องไม่ผิดกฎหมายดีมเลยว่าผิดยังไงพ่อตาบอดโดนล้างสมองไปหมดแล้วพอได้ยินแบบนั้นก็ตบหน้าดีมไปหนึ่งทีดีมเลยตัดสินใจออกจากบ้านตั้งแต่วันที่แม่โดนจับตัดมาที่แบมบี้เธอโดนเลขาคุณดวงเรียกมาพบและต้องยกเลิกการเดินแบบที่นัดกับแบมบี้เอาไว้ก่อนเพราะว่าคนเข้ามาเม้นด่าแบมบี้ไม่หยุดเลยทางด้านโตเกียวเขามาปาร์ตี้กับเพื่อนโดยพาเจมาด้วยโตเกียวพาเจไปแนะนำกับเพื่อนๆระหว่างที่ปาร์ตี้กันอยู่นั้นเจก็ขอออกไปดูดบูเล่ข้างนอกเขาออกมาเจอรุ่นพี่ของโตเกียวที่ชื่อว่าเปอร์เธอเป็นสาว LGBTQ ที่ทำหน้าอกมาแบบดุมๆโตเกียวออกมาตามเจเพราะว่าหายไปนานมาถึงก็เห็นเจกำลังยืนต่อบูเล่กับพี่เปอร์อยู่จนหน้าแทบจะติดกันโตเกียวเลยรีบเข้าไปทักโตเกียวเห็นเจดูไม่สนุกเจก็บอกว่าเขาน่าจะยังไม่ชินโตเกียวเลยว่าคนกันเองทั้งนั้นเจก็ว่าคนกันเองของโตเกียวไม่ใช่เขาโตเกียวดูเป็นตัวของตัวเองมากกว่าตอนอยู่กับเขาซะอีกตัดมาที่ดีเซลเขาเห็นเอนิวันลงว่าพี่สาวโดนปาหินใส่ส่วนเธอหนีออกมาแล้วไม่ต้องห่วงดีเซลเลยเข้าไปปลดบล็อกดีมจนเขาเห็นข้อความในคืนนั้นที่ดีมเป็นห่วงเขามากและพยายามจะตามหาเขาทางด้านแบมบี้ที่ตอนนี้เขาพยายามโทรหาหม่องแต่โทรเท่าไหร่หม่องก็ไม่รับสายสักพักดีมเดินลงมาหาแบมบี้เธอเดินเข้ามาเอาไลฟ์ของหม่องให้ดูว่าหม่องเอาที่แบมบี้โทรหามาบอกในไลฟ์ว่าแบมบี้ร้อนตัวและนัดคนในไลฟ์ไปเจอกันในเกมดีมถามแบมบี้ว่าเกิดอะไรขึ้นและมันขนาดไหนแบมบี้ก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่าเธอไปจูบกับหม่องมาและหม่องก็ให้เพลงเธอมาเธอเป็นคนผิดเองดีมเลยว่าผิดทั้งคู่หม่องได้จูบแบมบี้แบมบี้ก็ได้เพลงมามันก็win-win ทั้งคู่แล้วอยู่ที่คนมองเหมือนตอนที่เธอทะเลาะกับแบมบี้เธอก็มองในแค่มุมของตัวเองว่าใครทำเธอแต่เธอไม่ทันได้มองในมุมของแบมบี้ว่าตอนนั้นแบมบี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันและดีมก็บอกขอโทษแบมบี้แบมบี้ก็ตอบรับและเธอกำลังจะบอกเรื่องดีเซลกับดีมแต่เพียวก็โทรมาซะก่อนแบมบี้ก็เลยออกไปรับที่หน้าบ้านดีมที่เห็นเพียวก็ถามทันทีว่านั่นดาราหรือเปล่าหลังจากนั้นทั้ง3คนก็มานั่งมองหน้ากันไปมา ดีมเลยเริ่มพูดขึ้นมาก่อนว่าเธอเคยทำภาพกราฟิกของเพียวกับน้ำแข็งและตอนนี้เธอหิวมากขอไปหาอะไรกินก่อนพอไม่อยากอยู่เป็นกอขอคอเพียวกับแบมบี้ก็เลยนั่งคุยกันต่อสองคนเพียวบอกว่าเขาเป็นห่วงแบมบี้เลยรีบมาหาเขาเห็นเพลงที่มองปล่อยแล้วแบมบี้ไม่ควรโดนอะไรแบบนี้มันไร้สาระมากๆตอนนี้ให้แบมบี้อยู่เงียบๆไปก่อนเมื่อก่อนเขาเคยมี account หนึ่งมาว่าเหมือนกันแต่ก็มีคนออกมาพูดความจริงให้ถ้าเรื่องของแบมบี้มี account ที่น่าเชื่อถือมาพูดให้คนก็น่าจะเชื่อทางแบมบี้บ้างแบมบี้ก็เลยนึกถึงดีมทันทีเพราะว่า account Anyone ของดีมมีคนติดตามอยู่เป็นแสนแบมบี้เข้าไปขอให้ดีมช่วยบอกว่าถ้ามองไลฟ์ในเกมเมื่อไหร่ให้พาเธอเข้าไปคุยกับมองหน่อยทางด้านเพียวที่เขามี meeting กับแฟนคลับต่อแต่เขาเลือกจะไปหาแบมบี้มาเขากลับบ้านมาก็เจอพี่โจมานั่งรออยู่พี่โจต่อว่าเพียวเป็นชุดที่ให้น้ำแข็งโกหกเขาว่าแม่ไม่สบายและเขาก็เอากระเช้ามาเยี่ยมแม่จนรู้ว่าเพียวโกหกเพียวโดนด่าชุดใหญ่หาว่าทิ้งงานเพียวเลยว่าแค่งาน meeting ปกติเขาก็ไปทุกงานอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เขาไปไม่ได้จริงๆและมันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับงานเลยเพียวก็ไหว้ขอโทษขอโอกาสพี่แตงก็เลยว่าเธอปกป้องเพียวมากเกินไปเพียวเลยจะทำอะไรก็ได้กลับมาที่มองเขาเข้ามาในเกมดีมก็เลยเอา account เกมของเธอเข้าไปร่วมกับมองและแบมบี้ก็เรียกมองบอกให้ตอบข้อความเธอหน่อยทำไมทำกับเธอแบบนี้มองเลยว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่ทำเพลงสนุกสนุกแบมบี้ร้อนตัวเองแบมบี้ก็เลยว่าถ้าไม่ได้ทำก็ลบคลิปได้ไหมตอนนี้ชีวิตเธอวุ่นวายมากๆมองเลยหัวเราะถามว่าเข้าใจหรือยังว่าเขารู้สึกยังไงตอนที่ชีวิตกำลังจะดิ่งลงเหวพวกที่อยู่ในเกมก็พากันโห่ใส่แบมบี้ใหญ่จนดีมบอกให้หยุดถามว่าเป็นเด็กกันหรอหม่องก็เลยว่ามีอีกคนนี่เสียงคุ้นๆเหมือนกับดีมและถามว่าทั้งสองคนกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วหรอตอนนั้นโดนเพื่อนขายจริงๆหรือโกหกตัวเองดีมเลยว่าหม่องว่าอย่ามาเสือกเขาเข้ามาคุยดีๆหม่องก็ว่าเขาก็คุยดีๆเหมือนกันดีมกับแบมบี้เข้ามาทำลายความสุขในการเล่นเกมของพวกเขาและหม่องก็สั่งพวกในเกมให้ลุมตัวของดีมในเกมจนตุยตุยแล้วตุยอีกอยู่แบบนั้นจนดีมถึงกับหัวร้อนทันใดนั้นเองในเกมก็มีหนึ่ง account ที่พิมพ์ถึงดีมว่าจะลั่นไกใส่ดีมจริงๆหลังจากนั้นดีมก็บอกกับแบมบี้ว่าเธออัดจอไว้ตอนที่โดนลุมในเกมพวกหม่องไม่ควรมีที่ยืนในสังคมคนต้องเห็นว่าหม่องใช้ความรุนแรงแม้กระทั่งในเกมตอนแรกแบมบี้ก็ไม่อยากทำเพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่แต่สุดท้ายเธอก็ยอมดีมเลยจัดการเอาคลิปโพสต์ลงใน Account Anyone จนเป็นเรื่องราวไวรัลในโซเชียลติดแฮชแท็กมองเหม็นจูที่ได้สร้างเพลงขึ้นมาพาดพิงแบมบี้แบมบี้จะเข้าไปเคลียร์ในเกมแต่ก็โดนลุมในเกมคนส่วนใหญ่ก็มองว่าความรุนแรงไม่ว่าจะที่ไหนก็ไม่ควรเกิดขึ้นและคนก็เริ่มเข้าข้างแบมบี้มากขึ้นหลังจากนั้นแบมบี้ก็ไลฟ์สดลงว่าทุกวันนี้ผู้หญิงที่จะเลือกทำตามใจตัวเองกลับโดนด่าแต่ผู้ชายเวลาทำอะไรที่สนองความต้องการของตัวเองกลับโดนเชิดชูเธออยากให้ทุกคนถามกับตัวเองดูว่าจะอยู่กับสังคมแบบนี้ได้จริงๆหรอหลังจากนั้นหม่องก็โดนโจมตีหนักมากจนต้องออกมาถ่ายคลิปขอโทษและหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการแต่ก็ยังมีบางคนที่ออกมาปกป้องหม่องอยู่ว่าไม่แฟร์ที่หม่องโดนอยู่ฝ่ายเดียวเอนี่วันชอบเรียกร้องแต่ความเท่าเทียมแต่เวลามีปัญหาก็โทษแต่ผู้ชายถ้าอยากเท่าเทียมให้ออกมาลบแทนผู้ชายเลยและยังมีคนที่ใช้ชื่อ account ว่าจ็อบมาเตอร์ว่าเอนี่วันเป็นประสาทต้องโดนสักที วันต่อมาหลังเลิกเรียนระหว่างที่จะเดินออกจากโรงเรียนกัน ทั้งสองคนก็โดนรุ่นน้องที่อยู่ทีมหม่องพากันเข้ามาดักหน้า แต่ก็ยังมีกลุ่มนักเรียนที่เข้าข้างแบมบี้เข้ามาช่วยเอาไว้ หลังจากนั้นแบมบี้ก็ชวนดีมไปกินข้าวด้วยกัน แต่ขอกลับไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อน ระหว่างที่พวกเธอพากันเข้าบ้าน ก็ได้มีบุคคลปริศนาแอบถ่ายรูปดีมและอัพลงโพสต์ว่าเจอตัวเอนี่วันแล้ว ดีเซลที่เห็นแบบนั้นก็รีบขับรถออกไปทันที ในบ้านแบมบี้ขณะที่แบมบี้เปลี่ยนชุดอยู่ในห้องน้ำดีเซลก็โทรเข้ามา ดีมเห็นก็ตกใจและกดรับสาย ดีเซลก็พูดออกมาว่าแบมบี้ได้บอกใครอีกไหมว่าดีมคือเอนี่วันตอนนี้นอกจากเขาและแบมบี้มีคนรู้แล้วว่าเป็นดีม ดีมที่ฟังจบก็ถึงกับช็อกไปเลยเพราะแบมบี้โกหกเธอ พอแบมบี้เดินออกมาเธอเลยถามแบมบี้ทันที ว่าเป็นคนบอกดีเซลหรอว่าเธอคือเอนี่วันทำไมถึงไม่บอกเธอเลยสักนิด แบมบี้ก็เลยว่าเธอไม่รู้จะบอกตอนไหนดี ดีมก็ว่าเธอนอนอยู่กับแบมบี้ทุกคืน ถ้าคิดจะบอกทำไมถึงจะบอกไม่ได้ และดีมก็เก็บข้าวของออกจากบ้านแบมบี้ไป เธอเปิดประตูออกมาเจอดีเซลที่ยืนอยู่ เธอเลยโยนกระเป๋าใส่ดีเซลแล้ววิ่งหนี ทั้งดีเซลและแบมบี้ก็ต่างพากันวิ่งหาดีม ดีมก็เลยแอบหลบและรอจังหวะที่ไม่มีใครเห็นกลับเข้าไปเอากระเป๋าที่หน้าบ้าน ทันใดนั้นเองชายปริศนาคนเดิม ก็สะกดรอยตามดีมและลั่นไกใส่ดีม แบมบี้ที่ได้ยินเสียงเลยกลับไปดู และเห็นดีมที่นอนกองอยู่ที่พื้นพร้อมกับดีเซลที่นั่งร้องไห้กอดดีมเอาไว้ จบลงไปแล้วสำหรับเด็กเจนแซบตอนที่ 5 และ 6 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย